สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็จะมาถอนเงินจากแอป TikTok นะคะ เป็นครั้งที่ แปด ของแอดแล้วนะคะ ส่วนใครอยากรู้ว่าแอปนี้นะคะ ยังถอนเงินได้ปกติไหม ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้นะคะแอดก็จะมาถอนเงินให้สมาชิกได้ดูกันนะคะว่าแอป TikTok นี้ยังจ่ายเงินปกติหรือไม่นะคะ โดยปกติแล้วแอดจะถอนเงินหลังเที่ยงคืนนะคะ แต่เมื่อคืนนี้แอดก็ง่วงนอนมากไปหน่อยก็เลยเผลอหลับไปนะ และวันนี้ก็เลยจะมาทำการถอนช่วง บ่ายโมงนะคะ บ่ายโมงสิบแปดนาทีนะ เราก็มาดูกันว่า ถอนนอกช่วงเวลาที่แอดบอกไว้เงินยังจะเข้าปกติหรือไม่นะคะ เพราะโดยปกติแล้วแอดจะถอนหลังเที่ยงคืนนะ เพราะว่า หลังเที่ยงคืนระบบเขาก็จะรีเซ็ตเป็นอีกวันใหม่ของเรานะ ถ้าใครที่รอถอนก็สามารถที่จะถอนเงิน หลังเที่ยงคืนได้เลยนะคะ สำหรับแอป TikTok นี้ถอนได้วันละครั้งเท่านั้นนะ ถอนได้วันละครั้งเท่านั้นนะคะ และก่อนที่จะไปถอนเงินนะ แอดจะพาสมาชิกเข้าไปดู True Money Wallet ของแอดว่ามีเงินอยู่เท่าไหร่นะคะ ก่อนที่แอดจะกดถอนนะว่ามีเงินอยู่เท่าไหร่นะ นี้แอดมียอดเงินอยู่ที่ True Money Wallet ก็คือ สองร้อย บาทนะคะ หลังจากที่แอดถอนแล้วเรามาดูกันอีกทีว่าเงินเข้าบัญชีของแอด นะคะ ทันทีหรือเปล่า หรือว่าต้องรอเวลานั่นเองนะ ส่วนการถอนเงินนะ เราก็กดเข้าไปตรงนี้เลย ด้านด้านบนนี้จะเป็นแต้มของเรานะคะ ส่วนด้านล่างคำว่าถอนเงินนี้ ทางแอปเขาก็จะคิดเป็นเรทเงินบาทให้เรานะคะ ก็กดถอนไปเลย การถอนเงินจากแอป TikTok นะ เราสามารถเลือกถอนเงินได้ สาม ช่องทางนะคะ ก็คือ True Money Wallet พร้อมเพย์ แล้วก็โอนเข้าธนาคารโดยตรงนะ ส่วนใครเลือกที่จะถอนเข้า True Money Wallet ก็ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไปนะ ส่วนใครที่ถอนเข้าพร้อมเพย์ก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ที่ เคยสมัครกับ ธนาคารต่างๆนะคะ ที่เชื่อมกับพร้อมเพย์ไว้นะ ก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ลงไป ส่วนนะคะ ถ้าใครโอนเข้าธนาคารนะคะ ก็ เลือกนะคะ ตั้งค่านะคะ ก็คือชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษนะ ตามบัตรประชาชน แล้วก็เลือกธนาคาร แล้วก็เลขบัญชีธนาคารให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนอีเมลก็เป็นอีเมลที่ใช้งานได้จริงนะ จากนั้นก็กดถอนได้เลยนะคะ กดคำว่าถอนนะ ให้เลือกจำนวนเงิน ในช่องนี้นะคะ จะมีจำนวนเงินที่เราสามารถที่จะถอนเงินได้นะ ก็สามารถเลือกถอนตามจำนวนได้เลยนะคะ อันนี้ของแอดทำภารกิจสำเร็จนะคะ แอดก็สามารถที่จะถอนเงินทั้งหมดได้นะคะ วันนี้จะถอนจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ ส่วนรายได้ย้อนหลังตรงนี้ก็เป็นรายได้ที่เราได้เงินมาทั้งหมดนั่นเองนะคะ ตอนนี้แอดก็ได้เงินมาแล้วทั้งหมด สี่หมื่นสามพัน นะคะ อ่า เรามาเริ่มการถอนได้เลยนะคะ กดไปที่คำว่าถอนเลย จากนั้นนะคะก็จะให้เราเลือกนะคะว่าเราจะถอนเงินเข้าอะไรนะคะ ถ้าใครต้องการที่จะเพิ่มช่องทางการถอนก็เพิ่มตรงนี้นะ แต่ถ้าใครเคยถอนเข้า True Money Wallet อยู่แล้วก็กดคำว่าถอนได้เลยนะ ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนการถอนก็กดตรงนี้ไปได้เลยค่ะ วันนี้แอดก็จะถอนเข้า True Money Wallet นะคะสำหรับใครที่เชื่อมโยงบัญชีไม่ได้นะ เชื่อมต่อนะแอดขอแนะนำว่าให้ลองเปลี่ยนเครื่องนะคะ เปลี่ยนเครื่องเข้าใช้งานดูนะคะ ลองเปลี่ยนเครื่องแล้วก็ลองเชื่อมโยงว่าเชื่อมโยงตั้งค่า True Money Wallet ได้ไหมนะ ลองเปลี่ยนเครื่องนะคะ เพราะว่าบางทีเชื่อมโยงตั้งค่าการถอนเงินไม่ได้ เชื่อมโยงธนาคารไม่ได้ ก็อาจจะเป็นเพราะโทรศัพท์เครื่องนั้นก็ได้นะคะ ยังไงก็ให้ลองเปลี่ยนเครื่องดูนะคะว่าทำได้ไหมนะคะอ่าแอดก็จะกดถอนตอนนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นนะเขาก็จะเขียนข้อกำหนดตรงนี้ไว้ว่า ถ้ากรอกข้อมูลไม่ถูกต้องนะคะ จะส่งผลให้การทำธุรกรรมถูกปฏิเสธนะคะ แล้วก็เขาจะไม่รับผิดชอบใดๆนะ ดังนั้นถ้าใครใส่ข้อมูลผิดก็เป็นไปได้ว่าจะไม่ได้รับเงินนะคะ แล้วก็แต้มก็จะไม่ได้คืนด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ ก่อนตั้งค่าเบอร์ True Money Wallet หรือว่าเบอร์พร้อมเพย์หรือว่าบัญชีธนาคารที่เราเลือกถอนนั้นต้องตรวจสอบให้แน่ใจนะคะว่าถูกต้องทุกอย่างนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราถอนไปแล้วเงินไม่เข้าเราก็จะเสียดายเปล่าๆนะ เสียเวลาด้วยนะคะ โอเค ก็จะยืนยันการถอนไปเลยนะคะ ตรงนี้เขาจะขึ้นให้เราว่า หนึ่งถึงสาม วันทำการนะ แต่ปกติแล้วถอนเข้า True Money Wallet ของแอดก็เข้าทันทีนะคะ แล้วเราไปดูกันนะคะว่าแอดได้เงินทันทีไหมนะคะหลังจากที่กดถอนแล้วแต้มมันก็จะถูกหักออกไปนะคะ หลังจากที่แอดถอนเงินไปแล้วแต้มก็จะถูกหักออกไปนะคะ ยอดเงินก็จะลดลงนะคะปะ ทีนี้นะคะเราก็ แอดก็จะพาไปดูนะคะ True Money Wallet ของแอดว่าเงินเข้าหรือยังนะคะ เห็นไหมคะ เงินที่แอดถอนจากแอป TikTok เมื่อกี้ก็เข้าไปแล้วนะคะ ตอนแรกแอดมีเงินอยู่สองร้อยบาทนะคะอันนี้ก็ ถอนเข้ามาเมื่อกี้ก็เข้าทันทีนะคะ สำหรับการถอนของแอดนะ ไม่ว่าแอดจะถอนหลังเที่ยงคืน หรือว่าถอนตอนบ่ายแอดก็เข้าปกตินะ เพราะว่าบัญชีของแอดปกตินะ ไม่ได้ไปทำอะไรที่มันแบบ ที่ทางแอปเขาจับได้ว่าเรา ว่าเราฉ้อโกง หรือว่าเราพยายามปั๊มรหัสเชิญอะไรต่างๆนะคะ เพราะว่าแอดไม่ได้ทำอะไรเลย แอดโพสใน เอ่อ YouTube แล้วก็ Facebook นะ แล้วก็ ไลน์ อย่างเดียวนะ ถ้าใคร ที่สมัครต่อลิงก์แอดนะคะ เขาก็จะ กดดาวน์โหลดผ่านลิงก์เลยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วใส่ใส่รหัสเชิญแล้วจะขึ้นฉ้อโกงไงคะ แอดถึงขอแนะนำให้เขานะคะ คัดลอก คัดลอกลิงก์เชิญนะคะ คัดลอกตรงนี้ คัดลอกลิงก์เชิญแล้วก็ไปดาวน์โหลดนะคะ ไปดาวน์โหลดผ่านลิงก์ ดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเราแบบนี้นะคะ เราก็จะได้เองโดยที่เราไม่ต้องใส่รหัสเชิญก็ได้นะ เพราะว่าคนที่จะมีรหัสเชิญนั้น จะต้องเป็นผู้ใช้ใหม่ที่เครื่องนั้นไม่เคยดาวน์โหลดแอปนะ และการใช้อินเทอร์เน็ตน่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็คือชัวร์ๆเลยก็คงเป็นเน็ตมือถือนะคะ เพราะว่าใช้ Wi-Fi เดียวกันไม่น่าได้นะคะ เพราะว่าทางแอปเขาจำนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจำ เอ ไอ อะไรหรือเปล่านะคะ แต่ก็คือแอดทดลองแล้วไม่ได้นะ ถ้าเป็นอยู่บ้านเดียวกันและใช้เน็ต Wi-Fi เดียวกันนะไม่ได้นะคะ ดังนั้นก็สมาชิกที่จะทำแอปนี้นะคะ ถ้ามีหลายๆเครื่องก็ขอแนะนำว่าให้ใช้เน็ตมือถือจะดีกว่านะคะ โอเคค่ะ สำหรับการถอนเงินจากแอป TikTok นะคะ ณ ตอนนี้นะคะ ก็ยังถอนเงินได้ปกตินะคะ ของแอดก็เข้าทันทีเลยนะ ส่วนสมาชิกคนไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการถอนเงินนะคะ ก็สามารถที่จะกดรายงานไป กับทางแอปนะคะ แคปภาพการถอนเงินหรือว่า ข้อมูลต่างๆนะคะ ที่มีนะส่งให้เขาด้วยนะคะ รวมทั้งว่าแจ้งถอนเงินเข้า True Money Wallet พร้อมเพย์หรือว่าธนาคารนะคะ ถ้ารอนานเกิน หนึ่งถึงสาม วันทำการ หรือว่าช้าสุดๆเลย เจ็ด วันนี้ เงินยังไม่เข้านะคะ ก็ให้กดรายงานปัญหากับแอปไปนะคะ การกดรายงานปัญหานะคะ คลิปที่ผ่านมาแอดก็ได้สอนวิธีการกดรายงานไปแล้วนะคะ สมาชิกก็สามารถที่จะย้อนดูย้อนหลังได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะ ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับอะไร โอเคค่ะ สมาชิกคนไหนที่มีคำถามนะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ แต่แอดขอแนะนำว่าให้สมาชิกดูคลิปให้จบนะคะ แล้วจะเข้าใจนะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ